สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สุผู้สุคนนะจ๊ะเนาะมื้อนี้กับเป็นวันที่ สามสิบ ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ ใกล้จะสิ้นปีแล้ว อันมื้อนี้ก็จะมาชวนพี่ชวนน้องเฮ็ดขันหมากเบ็งนะคะเนาะใส่หิ้งพระใกล้จะปีใหม่แล้วเราก็มาเฮ็ดขันหมากเบ็งนำกัน เห็นอันเขาอันใบตองหลายๆนี่บ่แม่นเอามาห่อข้าวต้มเด้อพี่น้อง เอามาเฮ็ดขันหมากเบ็งค่ะ เดี๋ยวอันวิธีการเฮ็ดแบบใดเราก็มาเบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะ ก่อนอื่นเราก็ต้องเซตตองซะก่อนเนี่ย ตองเนี่ยมันอาจจะสีสันบ่ค่อยสวยงาม
ไง
มันอาจจะมีคราบสกปรกนิดๆหน่อยๆเราก็เซตออกนะคะเนาะ เซตออก เซตด้านเดียวเนี่ยค่ะ ด้านที่เขาโชว์นะคะ ก็เป็นตองกล้วยป่าตองกล้วยหยังก็ได้นะคะเนาะ เอามาเฮ็ดขันหมากเบ็งใส่หิ้งพระปีใหม่กันเนาะค่ะเนาะ
มีข้าว
หลังจากที่เราเซตตองแล้วเนาะค่ะเนาะ เราก็จะมาทำจอมมันซะก่อน เฮ็ดจอม เราก็อันใส่ตองให้มันเหลื่อมล้ำกันแหน่จักหน่อยนะคะเนาะวางตองแม็กไว้
นี่วะ นี่
เดี๋ยวเบิด
นี่เทไปแล้วต้ม
หลังจากที่เฮ็ดจอมแล้วเราก็จั่งค่อยอั่น
โอเค เฮ้ยลืมถุงลืมถุงเอาไม่ได้
อันนี้การม้วน การม้วนก็ง่ายๆเนาะค่ะเนาะก็บ่เก่งปานใดเด้อค่ะเด้อ
ไป
ออกตัวไว้ก่อน เพิ่งจะเฮ็ดออกอันคลิปมื้อนี้มื้อแรกเนาะค่ะเนาะ ปกติก็เฮ็ดอยู่แต่ว่าหั้งบ่อั่นถ่ายคลิปจักเทื่อ มื้อนี้ก็เป็นมื้อแรกที่เฮ็ดถ่ายออกคลิป ก็ช่วยเป็นกำลังใจกันเด้อค่ะเด้อพี่น้อง สุผู้สุคนที่เข้ามาเบิ่งก็
โอเคยะใช่อะไรมะเอา
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พร้อมเด้อค่ะเด้อ
ลืมลืมลืม
เป็นกำลังใจให้กันแหน่
ลืมเถอะ
อืม
ลืมเออ
นะคะ
ฉันลืมอ่ะดิฉันลืมฉันลืมไปเอาเองขยะ
อืม ก็แม็กไว้เนาะค่ะเนาะ
ไม่ใช่เอาอันใหญ่เอาอันเล็ก
พอได้จอมแล้วเราก็จะมาเฮ็ดนิ้วกันเนาะค่ะเนาะ
อันนี้ก็มีค่ะ
นิ้วติด
ขา
ข้างขันหมากเบ็ง
ย
เนาะ เวลาเราฉีกตองก็ฉีกให้มันสม่ำเสมอเด้อค่ะเด้อ มันจะได้ออกมาดูสวยงามเท่าๆกัน ถ้าเกิดว่าเราฉีกตองบ่เท่ากัน มันจะออกมาบ่ค่อยเท่ากันปานใด
โอ้ยอะไร
เวลาที่เราเลือกสีตองเนาะค่ะเนาะสีตองก็ขอให้เป็นสี
โอ้ย อะไรเนี่ย
ที่ใกล้เคียงกัน ถ้าหากว่าบ่ได้ในก้านเดียวกันเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าตองมันต้อง อั่น สีบ่คือกันอยู่แล้ว เขาก็เลือกเบิ่งอันที่มันสี อั่น คล้ายคลึงกัน เวลาที่มันออกมามันก็จะได้บ่ด่างบ่ดูด่างเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมาเฮ็ดนิ้วกันนะคะ อ่า อันนี้นิ้วก็เฮ็ดง่ายๆนะคะเนาะ การ ม้วนเลยค่ะม้วนม้วนเข้าไปเลยค่ะ
แม่จะไปเก็บดอกไม้
แล้วก็ม้วน
เก็บดอกไม้ อันนี้ไม่ได้
เขาหนีบให้มันแบนๆเด้อค่ะเด้อ เฮ็ดไว้ก่อน เอาพอ เดี๋ยวเรามาอัน พับนิ้วเนาะนิ้วเอาใบหอมเตยใส่น้ำเวลาเราไปตั้งหิ้งพระมันก็จะหอมเนาะค่ะเนาะ จะหอมอยู่ในบ้านเรามันจะหอม เอาหอมเตยใส่ รอบแรกนะคะเนาะ หอมเตยนี่จะพับยากแหน่จักหน่อย ค่ะ ค่ะ หอมเตยใส่รอบแรกนะคะเนาะหอมเตยใส่รอบแรกใส่แล้วรอบต่อไปเราก็จะเป็น อ่า ใส่กลีบของ ขันหมากเบงนะคะกลีบหมากเบง เวลาที่เราใส่เราก็เวลาที่เราพับเราก็ต้องพับเราก็ต้องเบิ่งนะคะเนาะว่าไอ้มันส่ำกันหรือบ่ส่ำต้องเอาให้มันเท่ากันเด้อค่ะเด้อ มันจะได้ออกมาสวยงามพอดี ค่ะ
เราจะโพส
ใส่ขันหมากเบงใส่ขันเบงใส่ขันเบงไอ้ใส่อันกลีบเบงแล้วก็อัน ต่อไปเราก็จะเอาไอ้ใส่นิ้วอีกนะคะเนาะเดี๋ยวใส่ กลีบเบงอีกรอบหนึ่งก่อน กลีบหมากเบง จับ จับให้มันเท่ากันเด้อค่ะเด้อ
ฮะ
ก็บ่เก่งปานใดเด้อค่ะเด้อ
เลย
บ่คล่องปานใด
เอาค่ะ อยากเลยค่ะขอ
อืม ต่อไปก็จะเป็นนิ้ว
ไม่รู้
นิ้วหมากเบงนะคะ
ไปก็หินไปก็หินไม่เอาจ้า
เขาใส่จั่งซี้อะค่ะออกไปเรื่อยๆแล้วก็ใส่ถัดกันลงมาค่ะใส่ถัดกันลงมาอย่างนี้
แต่ก็สับปะรดจ้ะ จ้ะจ้ะสับปะรดใช่ไหมจ๊ะ
น้อยหนึ่ง
ใช่จ้า
เขาจะใส่ทั้งหมดเก้าช่อนะคะเนาะ
สับปะรด
ทั้งหมดเก้าช่อ
สับปะรด
มันยาวก็ตัดออกหางต่อ
สับปะรด
เกะกะ
สับปะรด สับปะรด
ใส่ทั้งหมดเก้าช่อ
วันนี้ไม่เอา สับปะรด สับปะรด
ที่เอาหอมเตยใส่ก่อนเพื่อความหอม
เอา รถนะคะ สับปะรด สับปะรด
หลังจากใส่นิ้วรอบที่สองแล้วเนาะค่ะเนาะ เราก็ใส่ กลีบหมากเบ็งอีก ทับออกไป เฮ็ดแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ จนครบเก้าแถวเก้าช่อนะคะเนาะ ฉีกตองให้สม่ำเสมอเด้อค่ะเด้อ ให้มันเท่ากันเด้อ พับเวลาเรา ม้วนนิ้ว มันจะได้เท่ากัน จะได้ออกมาสวยงามนะคะเนาะ กับเราพับให้
เนี่ยอย่าพี่มาแรงแรงเลยคิวคิวคิว
กลีบหมากเบ็งมันจะได้
อย่าพี่มาแรง
กลีบหมากเบ็งนี่เราจะ พับใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะตอนแรกเขาก็
โอเค แรงแรงแรง โอเค
จะพับให้มันดูน้อยหน่อย นี่เขาก็จะพับให้มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
อ่าเดี๋ยวให้มันแรง
เวลาเขาฉีกตองเขาก็ต้องฉีกให้มัน
พี่นะ พี่ดู
ใหญ่ขึ้นแหน่จักหน่อย
ขอขอ
เขาเลือกสีตองที่มัน บ่ต่างกันหลายเด้อค่ะเด้อ เลือกเอาสีตองที่มันคล้ายคลึงกัน
พี่เหรอพี่ โอ้ยไม่ใช่แล้ว
เวลามันออกมามันก็จะได้ออกมาแบบ
มา
สวยงาม
อาพี่สาคร
อืม สีตองบ่ต่างกัน
ไม่ใส่ไม่เป็น
อันนี้เอาพับกลีบ
อุปกรณ์ทำไม่เป็น เด็ก
อาจจะเอากลีบใหญ่แน่แถวนี้
อ่ามันเป็นเดือนเนี่ย ไม่หนึ่ง
แถวแรกอะกลีบน้อยน้อย
โอ้
อันนี้ก็กลีบใหญ่น้อย
มังกรเนี่ยทำไม่เป็นเลยเนี่ย มังกรไอ้นี่
หลังจากนั้นเขาก็เอาใหญ่ขึ้นค่ะใหญ่ขึ้นมาจักน้อย
ทำไม่เป็น มันพี่สอนอึด อย่างนี้
อืม สี่กลีบค่ะ
อึดอย่างนี้
อ่ะ
เห็นไหมเนี่ยอึดอย่างนี้ เอิดดู เอ๊ะ อย่างนี้
พับอัน
มังกร
พับอันนี้ก่อน
ให้คนกัน
นะคะเนาะ พับกลีบเบง
ได้คนมา
เขาพับให้มันกลีบใหญ่น้อยเขาพับให้เฉลียงเฉลียงเนาะค่ะเนาะ
โอ้เสร็จแล้วค น
พับให้เฉลียงแล้วก็เขาก็เอามีดเอามือนี่กรีด
พอพอลืมกับพระ ก่อนลืมกับพระ
ดีดลงไป ให้ตั้งตรงลงมางี้
ก่อนกับพระมันเนี่ย
ค่ะ ให้เฉลียงหน่อยนึง
เอา รองเท้ามังกรมา
อืม ได้
ตอนนี้มังกร
เขาก็แม็กไว้
มัน
ก่อน เดี๋ยวเขาจะค่อยจัดเรียงทีหลัง
ขาดเนี่ยมันใกล้ขาด มันใกล้ขาดแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันใกล้ขาดแล้วเนี่ย ใกล้ ใกล้ขาด นี่ขานี่เนี่ย ถ้าใส่ไม่ได้แล้วเนี่ย
มันก็เป็นงานประณีตในจักหน่อยค่ะ
แต่เรา
งาน
เห็นใส่ได้นี่
เย็บขันหมากเบ็ง
ใส่ได้อยู่ เนี่ยมัน หักเนี่ย ไม่อึดอัดเลย
แล้วก็เสร็จสรรพเรียบร้อยค่ะ แต่ว่าก็ยังขอบ ตีนมันขอบตีนนี่เขาก็จะ ปกติคนเพิ่นก็จะเอาตองห่อแบบนี้ซื่อๆเนาะ แต่ว่าเขาก็จะจับกลีบใส่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวรอ รอเบิ่งว่าสิเฮ็ดแบบใดเนาะค่ะ เดี๋ยวก็จั่งมาเฮ็ดนำกัน มาเฮ็ดพร้อมกันนะคะ อันนี้ก็คือ จากที่เราเทส ใส่กีบใส่นิ้วเรียบร้อยค่ะ ก็คือการใส่กีบเนี่ยกีบกีบบักเบงเนี่ยเขาจะเฮ็ดแบบใดก็ได้นะคะเขาจะพับเป็นเป็นกีบธรรมดาก็ได้ อันนี้เขาพับให้มันมีลวดลายในจักหน่อย พับกีบเข้าหากันนะคะเนาะ ก็ฝีมือก็บ่คักปานใด ถ้า ผู้ใดเข้ามาเมืองแล้วถ้าหากว่ามีคำติ อันใดที่จะแนะนำนะคะ ติชมเข้ามาได้นะคะเนาะคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ มีอย่างที่อยากที่จะแนะนำเนาะเพราะว่าอันนี้กับ หัดใหม่เนาะเดี๋ยวเรามาเฮ็ดขอบตีนมันนำกันเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นตองตองที่เขาจะเตรียมเฮ็ดขอบตีนนี่ก็ เวลาเขาฉีกเขาก็ฉีกให้มันเสมอกันนะคะเนาะ ฉีกให้เสมอกัน เดี๋ยว เวลาที่เขาพับมันก็จะได้ เสมอกันสวยงาม ค่ะ อืม ก็เอาหลายแน่จักหน่อยเอาสีเดียวกันเอาเอาตองใบเดียวกันเด้อค่ะเด้อมันจะได้ดู สี อัน บ่ด่างเนาะค่ะเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเราเอาเป็น ตองคนละใบคนละสีเวลาที่ เขาเอาไปรอบตีนมันมันก็จะด่าง มันจะดูบ่สวยงามเนาะค่ะเนาะ ส่วนตองช่วงอันนี้เราก็เอายาวแหน่จักหน่อย
เดินไปได้ค่ะแม่
อืม ค่ะ แล้วก็ตัดคือตองมันจะบ่ค่อยตรงมันจะโค้งๆนะคะเนาะจะโค้งๆเราก็ตัดให้ตรงนะคะ
โอ้ย
ตัดให้ตรงๆถ้าเราฉีก ถ้าเราฉีกมันก็จะโค้งคือเก่าเพราะฉะนั้นเราใช้กรรไกรตัดเอา ให้ให้ดูตรงแล้วก็สวยงามเนาะค่ะ เวลาที่เราเอาไปใส่ขอบ ตีนมันก็ จะตรงดีเนาะบ่โค้งอันนี้มันจะดูโค้งแหน่จักหน่อยเราก็ตัดแต่ง ใส่กรรไกรตัดเอาเนาะถ้าเพราะถ้าเกิดว่าเราฉีกมันก็จะ โค้งไปนำแนวตองอะลายตองอะ
จะเอายังไงมาส่งก่อน
อืม
โอ้ย ชิตะ
อ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มพับกันเลยนะคะ
โอ้ย
โค้งอยู่มันก็ยังดูโค้งอยู่
พอยี่ถึงว่า
<laughs>
จะตก ปลามันตรงก็
ก็จะมีเสียงคนน้อยคน คนไร้สาระมานำแหน่จักหน่อยนะคะเสียงหลาน <laughs> มาเล่นอยู่ใกล้ๆเล่นอยู่ข้างๆเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มพับกันเลยนะคะเนาะพับขอบ ก็เริ่มจากตรงนี้ตองที่เรา ตัดไว้เนี่ยค่ะ
แม่มาแล้วคุณแม่มาแล้ว
เขาเหลือเหลือหัวมันไว้น้อยหนึ่งนะคะเนาะเพื่อเวลาเราเย็บ พับลงมาตรงนี้
ลูกน้อยเกินลูกน้อยเกินลูกน้อยเกิน
กลับข้าง ผิด
ลูกน้อยเกินลูกน้อยเกินลูกน้อยเกิน
พับตรงขอบเลยเด้อค่ะเด้อเราก็พับเข้ามา
ลูกน้อยเกินลูกน้อยเกิน ละเออสนิท
เสียงหลานเนาะค่ะเนาะ
ลูกน้อยคือลูกน้อยคือ
พอพับลงมาแล้วเราก็พับออกมาอย่างเงี้ยค่ะ ให้ขอบเขาตรงกันเด้อค่ะเด้อขอบตรงนี้ ขอบตรงนี้ให้ตรงกันเด้อค่ะเด้อเวลาที่อันนี้เขา จะได้ดูสวย
ได้เพียงแต่
อืม
ปลาปลาปลา ปลาปลา ปลาปลา ซินมาลาซินมาลา โอ้ยแว่นแว่นสวยแว่นสวยอ่ะ
หลังจากที่เขาพับแล้วเขาก็เย็บไว้ค่ะ
ทีนี้ก็
เย็บแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ใส่ขอบ
ปิดแว่นปิดแว่น เปิดแว่นเปิดแว่น
ก็เว้นระยะห่างนิดนึงค่ะ
ใส่แว่น
เว้นระยะห่างนิดนึง
ใส่แว่น ใส่แว่น น้องไม่เห็นเลย โอ้เห็นเลย โอ้เห็นอยู่ ว้ายเอาเอาไม่ได้ วันนี้อะ อะไร อะปะยาไปปิดเฮ้เฮ้ อะไร เอ
จะออกมาแบบนี้ค่ะเราก็เฮ็ดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะเนาะ อ่าเดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วเราก็จั่งมาเบิ่งนำกันเด้อค่ะเด้อ เสร็จสรรพเรียบร้อยค่ะ เรียบร้อย สวยงาม <laughs> ก็คงจะบ่ร้อยเปอร์เซ็นต์ปานใดเนาะเพราะว่าฝีมือก็
ว้าย
ถือว่าเป็นเด็กฝึกหัด
นี่ว่าทางหน้า
เนาะค่ะ เป็นเด็กฝึกหัดหัดใหม่
เป็นแบบ
ทำครั้งแรกนะคะที่ทำถ่ายออกคลิปนะคะ กับ เปอร์เซ็นต์ก็คงจะอยู่ที่ประมาณ
เอวันปันมันปัน
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
วันวันนั้นปัน
แฟนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
เอวลันปันลันปันลันปัน
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พร้อมเนาะค่ะเนาะถ้าหากว่าไผเข้ามาเบิ่งแล้วมีคำติชมอันใดที่ว่า อยากจะแนะนำนะคะก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ วันนี้ก็พอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะก็ขอขอบคุณ
ไหนดูสิ
เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาดูเข้ามาชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ขอให้โชคดีใครที่เข้ามาดูวันนี้ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อค่ะเด้อ
ปัด
จบคลิปนี้ไปก่อนคลิปหน้าเจอพ้อกันใหม่นะคะคลิปหน้าก็จะเฮ็ดหยังมาให้เบิ่งกับ คอยชมกันเอานะคะเนาะขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ